ในชุมชนบ้านท่าข้ามควายนะครับของตำบลนาทรอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลเนี่ยเป็นสังคมก็เรียกเป็นแบบเชิงเดี่ยวครับเพราะว่าทำงานหน้าเดี่ยวคือทำงานเกษตรกรกรีดยาง 90% แล้วก็เป็นพหุวัฒนธรรมคือมีศาสนาอิสลาม 90% ไทยพุทธประมาณ 5% และก็ไทยจีน 5% จนในที่สุดครับตอนนี้ชุมชนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของบ้านท่าข้ามควายนะครับมีการพลิกผันหรือเปลี่ยนแปลงคือด้านรายได้ และก็ทางด้านคุณภาพชีวิตของชุมชนดีขึ้นนะครับดีขึ้นและจนในที่สุดครับตอนนี้เราเป็นชุมชนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในชุมชนนะครับ และก็คนในชุมชนมีรายได้เสริมในการท่องเที่ยว มีทั้งเด็กผู้สูงอายุ เยาวชนและคนในชุมชนนะครับมีรายได้หมด
เย็นเย็นผ่อนคลาย เลี้ยงดูปูเสือ ตื้นตัดเนื้อจะบรรยาย ชุมชนบ้านท่า
เราทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ เรามีทั้ง ฐานเรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง มีธนาคารต้นไม้ มีแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะครับ และก็มีเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะครับ
พลาดพลั้ง บกพร่องขอเชิญ
ที่เด่นๆก็คือทางด้านศึกษาดูงานทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ทางด้านธนาคารต้นไม้ และก็ที่เที่ยวทางฝั่งทางทะเลนะครับ คือมีสลังมังกร มีภูกองทัพนะครับ ชมนกเหยี่ยวนะครับ และก็ที่ไฮไลท์ที่สุดในชุมชนบ้านท่ามควายตอนนี้คือ ดูพระอาทิตย์ตกน้ำดูค้างคาวแม่ไก่บินออกจากถ้ำประมาณ100,000 ตัว
หนึ่งในสตูลทุ่งว่าบ้านเรา ทะเลป่าเขา ลำเนาแมกไม้งดงามหัวใจ เอิบอิ่ม เมื่อเห็นรอยยิ้มสุขล้ำอุ่นในหัวใจทุกยามเมื่อมาบ้านท่า ข้ามควาย หนึ่งในสตูลทุ่งว่าบ้านเรา ทะเลป่าเขา ลำเนาแมกไม้ งดงามหัวใจ เอิบอิ่ม เมื่อเห็นรอยยิ้มสุขล้ำ
ถือได้เลยครับตอนนี้คือการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยสามารถเป็นรายได้หลักกับคนในชุมชนได้เลย
แต่ก่อนนะตัดยางอย่างเดียวตาคำควายนี้ ถึงกะตอนนี้พอมีการท่องเที่ยวชุมชนมันตาคำควายชาวบ้านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากการท่องเที่ยวถ้าเข้ามา ชาวบ้านทุกคนก็ต้อนรับดีชีวิตประจำวันจะดีขึ้นพอเรามีรายได้เพิ่มตรงงานจากการท่องเที่ยวพอผู้ใหญ่บ้านก็แนะนำปลูกผักกินเองทุกครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียงช่วยเหลือตนเองได้ ตึงเบียร์บางที่จากเตโรตัดยางนั้นเพราะว่าชุมชน มานี้การท่องเที่ยวมานี้เบี้ยเก็บยางบางทีเราก็ได้เลือก
ขอบคุณจากใจที่ได้
ปัญหาทางด้าน เศรษฐกิจของเมื่อก่อนบ้านท่าข้ามควายทำงานแบบเกษตรกรหน้าเดียวนะครับโดยที่ไม่มีอาชีพเสริมและก็รายได้เมื่อก่อนคนมีรายได้น้อยนะครับและก็การเลี้ยงชีพเนี่ยไม่พอกับค่าใช้จ่ายแต่จนในปัจจุบันนะครับชุมชนบ้านท่าข้ามควายเรามีความสร้างความสมดุลหรือว่าสร้างความยั่งยืนนะครับมีการทำอาชีพเสริมในเน้นในการมีรายได้เสริมคือบ้านท่าข้ามควายเราทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนจนในที่สุดตอนนี้นะครับปัจจุบันนอกเหนือจากชาวบ้านที่เรามีรายได้จากอาชีพหลักคือการทำเกษตรกรนะครับตอนนี้เรามีอาชีพเสริมคือการท่องเที่ยวโดยชุมชนและก็มีรายได้ทุกคนในครัวเรือนนะครับและได้ทุกมิติทั้งเด็กเยาวชนผู้สูงอายุนะครับและก็คนในชุมชนทั้งหมดก็มีรายได้นะ
ชุมชนบ้านท่าข้ามควาย
ทางด้านสังคมเมื่อก่อนนะครับปัญหาโดยหลักของบ้านท่าข้ามควายนะครับคือขาดความร่วมมือก็มีการทำกิจกรรมอะไรก็คนที่มาร่วมกิจกรรมน้อยมากจนถึงปัจจุบันในการที่เราพัฒนาคนในชุมชนให้มีความร่วมมือคือการสร้างจิตสำนึกนะครับและก็สร้างกฎธรรมนูญในชุมชนนะครับให้มีแนวทางมาร่วมมือนะครับจนในถึงปัจจุบันนี้นะครับทั้งเด็กทั้งเยาวชนผู้สูงอายุและคนในชุมชนทั้งหมดนะครับมีความร่วมมือโดยการที่เราใช้กฎธรรมนูญชุมชนมาสร้างจิตสำนึกคนในชุมชน
อยากรับใช้ จริงๆเชิญ
ทรัพยากรนะของบ้านท่าข้ามควายครับมีบริบทคือมีภูเขา มีป่า มีนา และมีทะเล แต่ว่าอาชีพส่วนหนึ่งของบ้านท่าข้ามควายคือทางทะเลนะครับเราก็มีกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าชายเลนนะครับจนในที่สุดนะครับเราสามารถทำความยั่งยืนให้คนในชุมชนโดยสร้างแหล่งอาหารทางด้านทรัพยากรทางทะเลทั้งป่าชายเลนนะครับมีทั้งกุ้งหอยปูปลาที่สมดุลให้กับชุมชนและก็สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนแน่นอนครับ
หนึ่งในสตูลทุ่งว่าบ้านเรา
การพัฒนาชุมชนบ้านท่าคำควายในปัจจุบันนี้นะครับเราใช้บุคคลบุคลากรในชุมชนนะครับโดยการสร้างองค์ความรู้เพื่อมาสร้างมูลค่าเพิ่มของคนในชุมชนโดยเอาทรัพยากรในชุมชนมาสร้างเป็นสินค้าโอท็อปหรือเอาทรัพยากรทาง ในหมู่บ้านทางทะเลอะไรทุกอย่างนะครับมาทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับและก็จนในที่สุดครับตอนนี้บ้านท่าคำฝ่ายเรามีทุกมิติมีทั้งแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวสินค้าโอท็อปและก็เยาวชนที่เป็นไกด์นำเที่ยวและก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนบ้านท่าข้ามควายสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนแน่นอนครับ
หนึ่งในสตูลทุ่งว่าบ้านเรา
และต้นนี้ได้เม็ดพันธุ์มาจากสุราษฎร์ธานี มาเพื่อกระจายพันธุ์ต่อตัวนี้ผมไม่ขายนะ ผมจะแจกให้ส่วนใหญ่ แจกให้นักอนุรักษ์ แจกให้คนที่อยากปลูกจริงๆ เพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ชม ว่าตัวนี้แหละเคียนหลังขาว อย่างคนในอดีตเคยพูดไว้ว่ามันเนื้อแข็งสุดๆ
ห้ามควาย
จุดเด่นของชุมชนบ้านท่าควายนะครับตอนนี้คือการเราทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับแบบยั่งยืนเนี่ยทำให้เรามีทุกมิติและทุกด้านนะครับทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านสังคมและทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและก็ทางด้านวัฒนธรรมเพราะว่าในการทำท่องเที่ยวโดยชุมชนทุกมิตินะครับจะเข้าหลอมรวมกันและบูรณาการด้วยกันสร้างความยั่งยืนกับคนในชุมชนบ้าน
เนี่ยกุดกินแบบไว้เลยทีนั้น มีประโยชน์มาก กระจายข้าวจะมีประโยชน์
คุณจากใจที่ได้ กรุณา
ภาคีเครือข่ายของบ้านท่าคำควายณปัจจุบันนี้ครับที่ได้มีแนวร่วมมาบูรณาการด้วยกันนะครับกรมการปกครองของจังหวัดสตูลนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลนะครับและก็อีกมากมายทั้งพัฒนาชุมชนและก็หลายหน่วยงานนะครับที่มาหนุนเสริมและก็มาบูรณาการด้วยกันและที่ขาดไม่ได้นะครับที่สร้างความยั่งยืนณปัจจุบันนี้ที่เห็นผลตันตานะครับคือธกส.นะครับของจังหวัดสตูลที่ให้ความสำคัญและให้ความร่วมมือมาตลอดมาครับ ผลลัพธ์ของชุมชนบ้านท่าคำควายคือความอุดมสุขนะครับคือสุขกาย สุขใจ สุขสังคมสุขจิตวิญญาณนะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับท่าคำควายครับสุขได้แรงอกแน่นอนครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านท่าคำควายครับเข้าไปใน Facebook นะครับการท่องเที่ยวและศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านท่าคำควายหรือเข้าไปใน LINE นะครับที่เรามีสแกน QR Code อยู่ในหน้า Facebook อยู่แล้วถ้าอยากสนใจนะครับก็ไปเรียนรู้หรือไปชมได้ครับใน YouTube นะครับพิมพ์ว่าบ้านท่าข้ามควายตำบลนาทรอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลครับ
บ้านท่าข้ามควายยินดีต้อนรับ กลางน้ำหนึ่งในสตูลทุ่งว่าบ้านเรา ทะเล ปาก